ด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละ เป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ทรงช้อนขึ้น ด้วยปลายพระนขานี้ เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้น เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึง แม้ซึ่งกาลภาค ภิกขุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สัตว์ที่เกิดกลับมาสู่หมู่มนุษย์มีน้อย สัตว์ที่เกิด กลับมาเป็นอย่างอื่นจากหมู่มนุษย์ มีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้น ไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจสี่อย่างไรเล่า สี่อย่างคือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ให้พึ่งตนพึ่งธรรม อานนท์ เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆ ความพลับพลา ความเป็นอย่างอื่น จากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้น ย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์ เปรียบเหมือนเมื่อต้นไม้ใหญ่ มีแก่นเหลืออยู่ ส่วนใดเก่าคล่ำกว่าส่วนอื่น ส่วนนั้นพึงย่อยยับไปก่อน ข้อนี้ฉันใด อานนท์ เมื่อภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่ มีธรรมเป็นแก่นสารเหลืออยู่ สารีบุตรปรินิพพานไปแล้ว ฉันนั้นเหมือนกัน อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้น อย่าชำรุดไปเลยดังนี้ ข้อนั้น ย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย จงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อานนท์ ภิกขุมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนั้น เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองๆอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้ อานนท์ ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่า มีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ ภิกขุพวกใด เป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกขุพวกนั้น จักเป็นผู้อยู่ในสถานะ อันเลิศที่สุด ผู้ไม่หลงเอาสิ่งอื่นมาเป็นแก่น ภิกขุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีลาภสักการะ และเสียงเยินยอเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยสมาธิเป็นอานิสงส์ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีความถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะ เป็นอานิสงส์ ภิกขุทั้งหลาย ก็เจโตวิมุตติ ที่ไม่กำเริบอันใด มีอยู่ พรหมจรรย์นี้ มีสิ่งนั้นนั่นแหละ เป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย เป็นแก่นสาร เป็นผลสุดท้ายของพรหมจรรย์ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้ต้องการด้วยแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ตัดเอาแก่น ถือไปด้วยมั่นใจว่า นี่เป็นแก่นแท้ดังนี้ บุรุษมีตาดี เห็นคนนั้นเข้าแล้ว ก็กล่าวว่า ผู้เจริญคนนี้ ช่างรู้แก่น รู้จักกระพี รู้จักเปลือกสด รู้จักสะเก็ดแห้งตามผิวเปลือก รู้จักใบอ่อนที่ปลายกิ่ง จึงดังว่า ผู้เจริญคนนี้ ต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ เที่ยวค้นหาแก่นไม้ จนถึงต้นไม้ใหญ่มีแก่นแล้ว ก็ตัดเอาแก่นแท้ถือไปด้วยมั่นใจว่า นี่เป็นแก่นแท้ ดังนี้ สิ่งที่เขาจะต้องทำด้วยแก่นไม้ จักสำเร็จประโยชน์เป็นแท้ ดังนี้ จะเกิดในตระกูลสูงหรือต่ำ ก็สามารถทำนิพพานให้แจ้งได้ อานนท์ ในกรณีแห่งอภิชาติหกนี้คือ คนบางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำบางคนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำบางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติขาวก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำคือ ตระกูลจันทาน ตระกูลพาล ตระกูลจักสาร ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทอยากเยื่อ เขาเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม หามาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อย กระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาก็ยังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือ ตระกูลจัณฑาล ตระกูลพลาญ มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม หาได้โดยยาก มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ ประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แล อานนท์เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือ ตระกูลจัณฑาล ตระกูลพลาญ มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม เขาปลงผมและหนวด ครองผ้า ย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้น ครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ ยังโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริง ชื่อว่า ย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติดำ ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือ สกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลข้าบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทอง และเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์ และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้า แต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือ สกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์ และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงาม ร่ำรวย ด้วยข้าวด้วยน้ำ ประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนชาติขาว ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือ สกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงาม ร่ำรวย ด้วยข้าวด้วยน้ำ ประทีปโคมไฟ เขาปลงผมและหนวด คลองผ้าย้อมฝาด ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์ เกี่ยวข้อง
ต่อไปตั้งใจฟังอนุโมทนา
อายุโทปะละโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุกาสตาตาเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีกายุยาสวาโหติยัตถายัตตุปปาจติติ กาเลตทันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัจจารา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทากินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสปาคิโน ตัสสมาตเตอปติวานาจิตโตยัตถะทินังมหาพลัง ปุญญานิปลโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สิ่งที่ควรพิจารณาเนืองๆ เพื่อละสังโยชน์ <coughs> ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ สังโยชน์หน้า 219 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 22 หน้าที่ 81 ข้อที่ 57 ภิกขุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้ อันสตรีบุรุษ คฤหัสถ์ หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆ ห้าประการเป็นอย่างไรคือ สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่า 1. เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ 2. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ 3. เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ 4. เราจะต้องพลัดพราก จากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง ทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ดังนี้ ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง สิ้นกิเลสก็แล้วกันไม่ต้องรู้ว่าสิ้นไปเท่าไหร่ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะหน้า105จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่23หน้าที่127ข้อที่68โดยภิกขุณรงค์
ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนรอยนิ้วมือหรือรอยนิ้วหัวแม่มือ ย่อมปรากฏอยู่ที่ด้ามเครื่องมือ ของพวกช่างไม้ หรือลูกมือของพวกช่างไม้ แต่เขาก็ไม่มีความรู้ว่า ด้ามเครื่องมือของเรา วันนี้สึกไปเท่านี้ วานนี้สึกไปเท่านี้ วันอื่นๆสึกไปเท่านี้เท่านี้ คงรู้แต่เพียงว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้น นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุตามประกอบภาวนาอยู่ ก็ไม่รู้ว่า วันนี้อาสวะของเราสิ้นไปเท่านี้ วานนี้สิ้นไปเท่านี้ วันอื่นๆสิ้นไปเท่านี้เท่านี้ รู้แต่เพียงว่าสิ้นไป ในเมื่อมันสิ้นไปสิ้นไปเท่านั้น ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เอวัง
เราจักเป็นผู้ไม่ลบหลู่คุณ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้แข่งดี เราจักเป็นผู้ไม่แข่งดี ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ริษยา เราจักเป็นผู้ไม่ริษยา ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ตระหนี่ เราจักเป็นผู้ไม่ตระหนี่ ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้โอ้อวด เราจักเป็นผู้ไม่โอ้อวด ทำสันเลขะว่า เมื่อผู้อื่นเป็นผู้มีมารยา เราจักเป็นผู้ไม่มี